ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะแบทปอยช่องแมนซิ่งครับ วันนี้ก็มาสอนลง ENB Directx 2.0 นะครับ เป็นแบบ ยากหน่อย จะยากมากเลย แล้วก็มันจะแบบเข้าใจอะไรยากนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างลงยากนะครับ แล้วอีกอย่างคอมต้องแรงมากนะครับ เช่น i5 ขึ้นไปแล้วก็การ์ดจอขอเป็นพันขึ้นนะครับ ส่วน RTX ผมก็ไม่รู้แล้วกัน แต่ผมขอประมาณนี้นะครับ เพราะว่าภาพมันค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับ คือคอมช้าอาจจะ lag แน่นอน สิ่งที่คุณต้องมีนะครับก็คือตัวเกมของผมเลยนะ ของผมเลยของผมเท่านั้นนะครับ ของคนอื่นเดี๋ยวมันมีปัญหานะครับ นี่ครับ สิ่งแรกแล้ววันนี้ผมจะมาสอน fix แก้ตัวเกม แล้วก็เซตภาพนะครับโอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ลง 0.37 ไปก่อนเลย ต้องลง 0.37 นะ ต้องทำตามขั้นตอนที่ผมสอนในคลิปและทำไปพร้อมกัน ห้ามข้ามห้ามอะไร เพราะว่าขั้นตอนมันต้องทำตามนี้ไม่มีขั้นตอนอื่นที่ว่าจะง่ายกว่านี้แล้ว คือขั้นตอนมันต้องไปแบบนี้นะครับ ถ้าทำแบบอื่นคือมันจะเข้าไม่ได้แน่นอน ENB เป็นสิ่งละเอียดยิบย่อยมากครับ เพราะว่ามันเป็นการที่ว่ามาแก้ให้ Windows อีก Windows เล่นได้ โดยที่มันเซตมาเพื่อ Windows 7 เท่านั้นนะครับ มันก็เลยจะซับซ้อนนะครับ โอเค ลง 0.37 ไปก่อนนะครับ ลงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราไปแก้ตัว fix เดี๋ยวมันไม่ได้นะครับ โอเค ต่อไปให้เราเซตตัวนี้นะครับ GTA san.sa นะครับ ของทุกคนอาจจะไม่มี exe ลงท้ายครับใช่ไหมไม่เป็นไร ให้เป็นชื่อ gta san.sa พอ ลบออก ตรงนี้ขีดลบขีดล่างออกนะ ย้ำลบขีดล่างออก แล้วค้นหา register นี่แบบนี้กดเข้าไป ตอนแรกจะมาแบบนี้ มันจะมาแบบนี้ก่อน แล้วก็เรามันจะอยู่ตรงนี้ เปิดอันที่ 2 แล้วก็มาที่ Software Software ตรงนี้ แล้วก็ไปที่ SAMP ตรงนี้ แล้วก็เปิดคลิก 2 ครั้งที่ gta san.sa ขีดล่างนะ คลิก 2 ครั้งนะ 2 ครั้ง กดลบขีดล่างตรงนี้ออก กดโอเค เรียบร้อย ตอนนี้ก็ขั้นตอน fix เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มา run กัน ตรงนี้ถ้าคนไม่เป็นจริงๆ คือ crash เลยนะ crash เลยนะผมบอกแล้ว ก็คือเราต้องตัวนี้ชื่อ SAMP fix ENB Windows 10 นะครับ กดคลิกขวา แล้วก็ run admin ขึ้นมา นี่จะขึ้นมาแล้ว ใช้แค่นี้พอผมไม่ต้องไปลบอะไรออกนะครับ เซตก็เข้าเกมได้เลย ปรับครั้งแรกจะ crash ก่อนนะครับถ้าจำไม่ผิดครั้งแรกมันจะ crash ก่อนนะ ของใครครั้งแรก crash ไม่ต้องตกใจ กดปิดอันนี้ไปใหม่ กดปิด SAMP กดปิดตัว run ไป แล้วก็ run ขึ้นมาใหม่แล้วก็เข้านะครับ มันจะมีอะไรผิดปกติอยู่นะครับ อย่าไปพยายามฝืนมันนะครับ เช่นเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ปิดไปเลย ผมเป็นอยู่แล้ว เพราะว่ามันต้อง crash ก่อนนะครับ เข้าครั้งแรก ปิดไปแล้วก็เปิดมาใหม่ แล้วก็เข้าใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวสอน fix แล้วก็ปัญหาของการที่ว่าพับจอแล้วภาพมันหายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนแก้กันในคลิปนี้ โอเคนี่ผมอัดอยู่หรือเปล่าวะ โอเคอัดอยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอมันเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มันจะโหลด ENB นานหน่อยนะครับ มันต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับมันถึงจะเข้าได้นะครับโอเคเราก็รอไปจังหวะนี้ FPS เดี๋ยวผมลงตัว unlock ไปให้เลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ลงตัว unlock นะครับเดี๋ยวผมต้องไปหาตัว unlock มาใส่ก่อน โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะครับเพราะว่า ENB มันค่อนข้างสวยนะครับ นี่เข้ามาหน้าจอจะลายๆก่อนเพราะว่าเรายังไม่ได้เซตมันถูกไหมเราต้องรอก่อนนะครับ รอแป๊บเราต้องเข้ารหัสไปเลย รหัสที่เราใส่ไว้นะครับเข้าเซิร์ฟปะ โอเค มาเราไปยืนกันที่ Go F Go L S เลยก็ได้จะได้สวยๆนะครับโอเค ENB ตอนนี้กลางคืนผมว่ามันแย่นะครับแต่กลางวันจะเป็นอะไรที่สวยมากดู ตอนนี้เราสะบัดเมาส์แล้วมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมตอนแรกทุกคนเปิดมาจะเป็นแบบนี้ก่อนนี่ เป็นแบบนี้ ใช่ไหมคือมันจะแบบ อันนี้มันจะไม่ติ๊กไว้ทุกคนไปติ๊กอันที่2ตรงนี้นะในโหมดของเอฟเฟกต์ทุกคนติ๊กอันที่2แล้ว ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะสอนเลยนะติ๊กตามผมเลยนะตอนนี้ติ๊กตอนนี้ติ๊กติ๊กติ๊ก ตัวนี้เอาออก multi blur เอาออกแล้วก็ ถ้าชอบเบอร์ก็ ไหนแล้ววะตัวแก้เบอร์ ตัวนี้เปล่าวะ นี่ถ้าชอบเบอร์แบบนี้ก็ใช้ไว้ใครไม่ชอบเบอร์ก็เอาออกนะครับส่วนผมชอบเบอร์นะครับผมจะเอาไว้ แล้วก็ตรงนี้สีรถมันจะเข้มไปใช่ไหมเรามาเซตตรงนี้ นี่ค่ะเอาอันที่2ออกตรงนี้ นี่เห็นที่ติ๊กตรงนี้ใช่ไหมเอาออกนะครับมันจะได้สวยๆนะครับสีรถจะได้เหมือนสีจริงนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับผมว่าประมาณนี้แหละครับผมเซตไว้แล้วทีนี้เวลาเข้าเกมมามันจะไม่เซฟตรงไหมเรากด save ตรงนี้ก่อนกด save ก่อนนะแล้วก็ add file แล้วมันจะค้างแป๊บนึงค้างแล้วรอ ค้างแล้วรอแป๊บนึงนะครับ รอไหมมากันต่อเลยนะครับเมื่อกี้ผมเซฟไว้นี้น้องผมมันมาเรียกผมนะครับผมก็เลยไปหาน้องมันก่อนทีนี้มาต่อกันเลยดีกว่า ก็คือมันจะเซฟแบบนี้เลยใช่ไหมครับผมเซฟไว้แบบนี้นะจำไว้นะถ่ายรูปไปได้นะแล้วก็ส่วนนี้แบบนี้นะครับถ่ายรูปกันไว้ได้แล้วคือเวลาพับจอถ้าเราไม่ ESC อ่ะพับไปแบบนี้เลยนะดูนะ มันจะดำไปเลยแล้วกลับเข้ามา นี่มันจะเป็นแบบนี้นะคือถ้าเราไม่พับจอแล้วเราไม่ ESC มันจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมจะสอนแก้นะ เอ้ยแม่งหายไปเลยนี่เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ ขั้นตอนการแก้ถ้าเราเผลอตัวไปแล้วนะครับกด ESC ครับแล้วก็พับจอไป แล้วก็กดเกมขึ้นมาอีกที รอแป๊บนึงนะครับจอดเกมขึ้นมาอีกทีมันจะโหลดนานนิดนึงเพราะว่ามันต้องฟรี ENB ใหม่นะครับรอแป๊บนึง แล้วก็กดออกอ้าวกดผิด สวยละต้องทำใหม่อีกรอบนะครับ คือที่จริงอาจจะได้แล้วเมื่อกี้ทุกคนอาจจะเห็นแล้วแป๊บนึงได้แล้วแล้วผมเผลอไปกดผิดนะครับ <laughs> โอเคถ้าใครไม่เข้าใจส่วนนี้เดี๋ยวผมจะอันนั้นไว้ให้ใหม่ล่างคลิปนะครับว่า ขั้นตอนการทำ1คืออะไร1 2คืออะไรนะครับโอเคนี่ก็รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงนะครับ นานจังวะ แป๊บนึงนี่แล้วกดมาเห็นไหมเป็นปกติละขั้นตอนการทำก็จะประมาณนี้นะครับนี่แล้วขั้นคนหาไม่พี่ปิดพวกแท็บนี้ไงไอ้ตรงค่านี่กด F9 นะครับแล้วไอ้ตรงแท็บนี่กด F7 นะครับเวลาพิมพ์ก็กด F6 นะครับนี่ประมาณนี้เลยรถก็จะสวยแบบนี้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูจนจบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณครับ